อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ
วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคาวินาสายะ ปริตังพุทธมังคลัง ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กาอัญชลี อันทิวรัง อายาจทา สันติทะ สัตตปรชักขชาติกา เทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
อาละกตานัง
อารักตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหาร
ขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น
แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น
ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ อิทังโน ญาตินังโห
ตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด